สวัสดีครับ ผมสาครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องการทำความสะอาดรองเท้า สาม คู่นะครับ Alphafly สอง Vaporfly สอง และ Pegasus สี่สิบ ครับ รองเท้าแต่ละคู่นะครับก็มีวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะครับ เพื่อมาใช้งานวิ่งเนี่ยที่แตกต่างกันไปนะครับ รองเท้าเราเอาไปใช้งานโดยเฉพาะในฤดูฝนนะครับ วิ่งออกไป ก็จะต้องเลอะอย่างแน่นอนนะครับ เลอะทั้งดินใช่ไหมครับ วิ่งลุยน้ำบ้างไปลงงานแข่งขันนะครับ ที่ขอนแก่นก็ลุยน้ำฝนมานะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ Alphafly แล้วก็รองเท้า Vaporfly สอง นะครับ เอาไปทั้งสองคู่เลย แต่ในท้ายที่สุดแล้วที่ใช้แข่งจริงๆก็คือตัว Vaporfly สอง นะครับ เละเลยนะฮะ เละไม่เป็นท่าเลย โดยเฉพาะตัวรองเท้าที่เป็นสีขาวนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันไปเรื่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องของการซักรองเท้าทำความสะอาดรองเท้าแล้วก็ตากรองเท้านะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์พิเศษที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ลองไปหามาใช้กันดูนะครับ มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดที่ดีขึ้นด้วยอุปกรณ์ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูที่รองเท้าแต่ละคู่กันก่อนนะครับ จะค่อยๆไล่ไปทีละคู่ทีละคู่ เพราะว่าแต่ละคู่มันจะมีวิธีการทำความสะอาดที่ต่างกัน แล้วก็จะใช้เวลาในการทำความสะอาดที่ไม่เท่ากัน อุปกรณ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวของรองเท้าแต่ละคู่เนี่ยมันสภาพมันก็ต่างกันเยอะด้วย มีใหม่มีเก่านะครับ คู่แรกเลยก็คือ Alphafly รุ่นที่สอง สัญญาไว้ว่าจะ review อีกรอบหนึ่งใน ระยะ สองร้อย กิโลเมตร แต่ตอนนี้มันเกือบๆจะถึงแล้วนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แล้ว เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม นี่แหละเหลือประมาณ เจ็ดแปด โลนะครับ จะไปวิ่งให้ครบก่อน แต่ว่าก่อนจะไปวิ่งให้ครบเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเริ่มที่จะเลอะ แล้วก็มีดินมีอะไรเข้าไปติดตามซอกของตัว Air Zoom Pod นะครับ ด้านล่างที่เป็นพอร์ตอยู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ตัวโฟมเนี่ยมีเลอะบ้าง ส่วน Atomknit ก็มีเลอะบ้าง ก็เลยจะมาซักนะครับทำความสะอาด แต่จะเป็นการทำความสะอาด Alphafly สอง แบบไม่ไม่ full course ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการซักทำความสะอาด คือรองเท้ามันไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่ แล้วก็สภาพค่อนข้างที่จะดีมาก จนแบบอึ้งไปเลยนะครับสำหรับตัว Alphafly สอง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใช้ Alphafly รุ่นที่หนึ่ง รู้สึกว่ามันจะสึกเร็วตรงพื้นใช่ไหม ตอนนี้ก็คือจะ สองร้อย โลแล้ว ดู <laughs> ยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ เออ นี่ก็คือซักมาแล้วนะ อันนี้ก็คือซักมาแล้วนะครับ ซักมาแล้ว เรามาดูตอนที่ซักกันนะครับ ทำความสะอาดรองเท้า คู่นี้เอาออกไปวิ่งมา สองร้อย โลเนี่ย เป็นการซักครั้งแรกนะครับ ของรองเท้า Alphafly รุ่นที่สอง ตัวนี้เอามาใช้งานเนี่ยก็คือหลากหลายเลยตั้งแต่การวิ่งเพลินๆนะครับ ออกไปวิ่ง ตามสวนสาธารณะวิ่ง pace เบาก็มีนะแล้วก็วิ่ง pace เร็วก็เยอะนะครับตัวของรองเท้า Alphafly เนี่ยจริงๆมันเอาไว้ใช้ทำความเร็วแต่ว่าหลังๆมานะครับตัวรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันถูกเอาไปใช้ในระยะทางที่ไกล เป็นรองเท้าที่ใช้ไปเรื่อยๆเพลินๆแล้วก็วิ่งแบบไม่ต้องเร็วมากอยู่ในโซนสามโซนสี่เนี่ยผมว่ากำลังดีเลยแต่เอาไปไว้วิ่งเร็วมากๆเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะตัดไปใช้ Alphafly รุ่นที่หนึ่งหรือไม่ก็ Vaporfly รุ่นที่สอง นะครับเพราะนี้เนี่ยรองเท้ามันก็เลยไม่ค่อยจะแบบต้องใช้งานหนักอะไรมากอืมมันก็เลยไม่ทรุดโทรมมากนะครับการทำความสะอาดครั้งนี้ก็เลยไม่ได้เอาตัวเชือกออกนะการทำความสะอาดตัว upper ด้านบนเนี่ยเขาชื่อว่า Atomknit ตัวเนี้ยตัวนี้คือ Atomknit นะครับก่อนอื่นนะครับก็คือเอาน้ำเนี่ยล้างก่อนเอาน้ำล้างก่อนนะครับเผื่อว่ามันจะมีพวกสิ่งสกปรกประเภทที่มันเป็นเศษดินเศษหินเศษอะไรต่างๆนะมันก็จะอ่าอยู่ตามซอกตามอะไรของผมจะใช้ตัวหัวฉีดน้ำเนี่ยจะเป็น ตัวที่เอาไว้รดน้ำแคคตัสนะครับมันก็เลยเป็นหัวแบบมันเป็นหัวพันรูอ่ะมันก็เลยน้ำมันจะนุ่มแต่น้ำก็แรงนะมันก็จะไม่ค่อยที่จะแบบเหมือนกระแทกแรงมากนะครับฉีดเข้าไปเนี่ยตามร่องตามซอกของรองเท้าไล่ดินอะไรออกให้หมดก่อนนะครับไล่ดินออกให้หมดตัวเศษซากเศษอะไรต่างๆก็ปัดขัดออกให้หมดก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาตัวฟองน้ำสีเหลืองๆนะที่ไปซื้อมาจากเซเว่นครับอันนี้ก้อนหนึ่งสิบเอ็ดบาทตัวก้อนฟองน้ำธรรมดาธรรมดาเนี่ยเอาใส่ผงซักฟอกนะครับผมใช้ผงผงซักฟอกบลีชแบบที่ใช้ซักผ้าแต่เราไม่ต้องใช้เยอะนะเอาแค่แบบนิดเดียวอ่ะใช้นิดเดียวจริงๆแล้วก็ผสมน้ำในถ้วยเล็กๆอ่ะ ถ้วยเล็กๆแล้วก็จุ่มเอาตัวฟองน้ำเนี่ยก็ลูบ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 ไปทั่วๆนะครับทั้งหมดเลยลูบไปทั้งหมดทั่วๆนะครับ ก็พยายามเหมือนล้างเอาแบบเศษอาจจะเป็นเหงื่อหรือว่าคราบไขมันหรืออะไรอย่างเงี้ยออกก่อนนะครับออกก่อนนะทีนี้ถ้าเกิดว่ามีตรงซอกตรงร่องตัว ด้านล่างเนี่ยที่มันมีดินมีอะไรมีเศษตรงขอบอะไรเราใช้แปรงสีฟันนะครับแปรงสีฟันก็คือจุ่ม ตัวผงซักฟอกเนี่ยน้ำผงซักฟอกเนี่ยก็ขัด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 รอบๆนะครับขัดไปรอบๆนะครับส่วนตรงไหนที่เป็นโฟม Zoom X โฟม Zoom X ที่มันอาจจะมีคราบอะไรติดอยู่เราอยากจะใช้วิธีการขัดก็ใช้ฟองน้ำล้างจานฟองน้ำล้างจานมันก็จะมีด้านสีเหลืองกับด้านสีเขียวนะครับด้านสีเขียวเนี่ยมันก็พอจะขัดได้แต่ก็เบาๆนะขัดเบาๆนะครับขัดเบาๆขัดเบาๆอ่าขัดออกไปขัดไล่เอาตัวเศษ สิ่งสกปรกอะไรต่างๆออกทั้งจากตัว Atomknit แล้วก็ตัวโฟม Zoom X นะครับด้วยฟองน้ำเป็นหลักแต่ถ้าตรงไหนที่อยากจะเน้นก็ไปเน้นด้วยฟองน้ำด้านสีเขียวที่เป็นสกอตไบรท์ด้านสีเขียวๆนะครับก็ขัดขัดเบาๆได้ แต่ว่าให้เน้นตรงพวกร่องพวกเนี้ยร่องตรงขอบตรงร่องตรงนี้ใช้แปรงสีฟันขัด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  ตรงร่องนะครับให้ออกมันก็จะออกหมดสะอาดหมดเลยนะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วด้านล่างนะด้านล่างตรงพื้นด้านล่างที่เป็นยางตัวนี้ก็คือใช้ตัวด้านสีเขียวขัดได้เลยเพราะว่ายางมันทนอยู่แล้วนะครับอืมก็ขัดได้เลยขัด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  นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ล้างน้ำล้างน้ำและเอาไปตากไว้ในร่มอันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำความสะอาด Alphafly รุ่นที่สองอันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็คือเพิ่งเพิ่งที่จะ ซักมาเมื่อกี้เลยนะครับ สองร้อยโล ไม่กิ๊ก เออ เนี่ยแหละครับก็คือการดูแลรักษารองเท้า <laughs> ให้ใช้ได้นานนะครับไม่ใช่ว่าจะใส่อย่างเดียวมันก็อาจจะพังได้นี่ก็เป็นการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพยายามที่จะใช้ของให้มันคุ้มค่าอืมนะเราก็ต้องมาทำความสะอาดตัวนี้ Alphafly สอง ประมาณนี้นะประมาณนี้ คู่ถัดมานะครับคู่ถัดมาจะเป็น Vaporfly รุ่นที่สองนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่ผมใช้ในการแข่งขันงานขอนแก่นยี่สิบเอ็ดโอ้โหวันนี้ก็ลองวิ่งลุยรอบๆบ้านนี่แหละนะครับมันก็จะเป็นดินสีแดงใช่ไหมดินโคลนดินอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยผ่านไปแล้วสามร้อยสิบกิโลเมตรเห็นไหมของผมจะสึกตรงปลายตรงนี้ เดี๋ยวหลังจากซ่อมหลังจากซักครั้งนี้ก็จะเอาไปซ่อมแล้วนะครับซ่อมก็คือจะติดยางด้านหน้าตัวนี้นะของผมมันจะสึกแค่ตรงนี้ ก็เป็นรองเท้าที่ของผมยังไม่ได้มีกาวหลุดอะไรมากนะครับก็ใช้ได้ดีปกติส่วนตัวการใช้งานเนี่ยมา ในระยะมาราธอนแล้วก็ half marathon ที่ ที่ ขอนแก่นมาราธอนที่มาราธอนที่ไหนมาราธอนที่ขอนแก่นเหมือนกันไหมไม่ใช่มาราธอนที่ บุรีรัมย์เออมาราธอนที่บุรีรัมย์นะครับสำหรับคู่นี้ ก็เป็นรองเท้าที่ชอบชื่นชอบมากๆแล้วก็เป็นสีขาวอีกแล้วนะครับเลอะมากๆเลย เลอะจนแบบ ฝังเข้าไปแน่น แต่นี่เป็นการซักครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะครับเพราะว่ามันก็ใช้มานานแล้วแล้วก็เลอะบ่อยก็เลยจะซักบ่อยหน่อยนะครับคู่นี้เราจะมีอุปกรณ์พิเศษนะครับเพิ่มเข้ามาก็คือตัวของฟองน้ำยางลบนะครับเออฟองน้ำยางลบตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟองน้ำที่มีจำหน่ายอยู่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น แต่อาจจะไม่ได้ทุกสาขานะครับราคาผมซื้อมาเมื่อเช้านี้ก็คือยี่สิบเก้าบาทตัวนี้จะเป็นฟองน้ำที่ใช้แล้วมันจะสึกแล้วก็ใช้แล้วเหมือนกับหมดไป เออใช้แล้วหมดไปแต่เป็นอุปกรณ์ไอเทมที่แบบเจ๋งมากๆสำหรับรองเท้าที่เป็นรองเท้าสีขาวโดยเฉพาะตัวผ้าที่มันเป็นลักษณะของผ้าอย่างตัวนี้เขาเรียกว่า Engineer Mesh ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวของ Pegasus สี่สิบเนี่ยก็จะเป็นผ้า Engineer Mesh เหมือนกันแต่ว่าจะหนากว่าก็ใช้ อันเดียวกันนี่แหละนั่นก็คือฟองน้ำ ยางลบฟองน้ำยางลบนะครับมันใช้งานยังไงนะครับเรามาดูตอนขัด upper นะขัด upper มันก็คือว่าลูบไปเลยตอนแรกมันก็จะสกปรกสกปรก มากเลยนะดำเลยเพราะว่าผมไปวิ่งมาก็คือวิ่งลุยโคลนอะ วิ่งลุยโคลนที่หน้าบ้านแถวนี้แหละจริงๆก็คือตั้งใจให้มันเลอะนะครับแต่มันก็เลอะฝังแน่นอยู่แล้วนะเออมันเลอะอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับแต่ก็เอามาทดลองให้ดูว่าเออมันเลอะเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างน้ำล้างน้ำออกจนดินจนอะไรมันออกหมดแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวฟองน้ำที่เป็นยางลบตัวนี้เนี่ยจุ่มไอตัวผงซักฟอกของผมก็คือใช้บรีซใช่ไหมเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังบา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 งไม่ต้องเข้มมากอ่ะก็ขัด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  ขัดถูไปเรื่อยๆโดยเฉพาะตรงขอบด้านบนตรงนี้นะ ขอบตัวนี้เนี่ย มันจะเลอะใช่ไหมหลายๆคน ก็ขัดออกง่ายมากเลยนะครับสำหรับตัว Vaporfly นะ Vaporfly ก็เป็นรองเท้าที่ผมว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมันจะค่อนข้างคราบมันจะค่อนข้างฝังแน่นลึกอยู่เหมือนกัน นะครับมันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะแต่ก็ดีกว่าไม่ซักตัวของผงซักฟอกเนี่ยเขาก็จะไปทำการคล้ายๆกับว่าไปจับเอาตัวคราบสกปรกคราบไขมันอะไรต่างๆเนี่ยออกไปด้วยนะครับมันจะทำให้รองเท้านี่มันใส่สบายขึ้นนะฮะซักได้นะครับรองเท้าเนี่ยซักได้แต่ก็อย่างที่บอกก็คือซักประมาณนี้ล้างน้ำก่อนล้างน้ำเสร็จแล้วก็เอาตัวของอ่าฟองน้ำแล้วก็จุ่ม ผงซักฟอกนิดหนึ่งก็ขัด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 ทั่ว upper นะครับ upper ก็ประมาณนี้แต่ว่าไอ้ตัวนี้ insole ออกไม่ได้เหมือนกันกับตัว Alphafly สอง นะก็ไว้อย่างนี้แหละแล้วก็ขัดเข้าไปข้างในเอาเชือกออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เอาเชือกออกด้วยนะครับเอาเชือกออกด้วยตัวนี้เพราะว่ามันสกปรกมากแกะเชือกออกเสร็จเรียบร้อยก็ล้างทำความสะอาดนะครับส่วนโฟม แน่นอนโฟม ZoomX ตัวนี้มันเป็นสีถ้าเป็นขาว
ถ้าเป็นตรงนี้สกปรกก็ใช้
แล้วก็เลอะมากเลอะแล้วก็
ฟองน้ำล้างจาน
มันมี รอยรอยรอยอันนี้เขาเรียกว่ารอยมันย่นลงไปของโฟมนะครับแล้วก็จะมีเศษ
ด้ามสกอตไบรท์
ไอตัวคราบสกปรกของ ที่เราไปวิ่งอ่ะไม่รู้จะเป็นที่ไหนบ้างอ่ะที่พื้นดินพื้น
ก็ขัดเอาคราบสกปรกออกด้วยนะ แต่สีพวกนี้มันเป็นสีของสนามส้ม
ปูนพื้นอะไรทุกอย่างก็จะมีคราบสกปรกใช่ไหมครับเราก็จะใช้ฟองน้ำยางลบอันนี้แหละขัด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 ออกไป
นะ
วิธีการถูนะ ต้องอย่าอย่าอย่าถูอย่างนี้
อืม
ต้องโฟกัสไปที่จุด
อืมขัดได้เลย
เหมือนเวลาเราลบยังลบอะ
ลบได้เลยนะ
แล้วเห็นนะ มันจะมีฝอยนี่ มันจะบุ๋มลงไปเลย แล้วก็จะมีฝอยยางลบออกมา
อืม คือใช้แล้วหมดไป
อืม ใช้แล้วหมดไป แต่ว่ามันจะขาวเลยอะดูดิ ขาวมากเลยอะ
ขัดขัดไปเรื่อยๆนะครับขัดไปเรื่อยๆเนี่ยตามที่เห็นเนี่ยมันก็
อย่าไปถูไกลโอ้ลุกไป
สะอาดเลยอ่าถ้าเหนื่อยก็ผัดกันขัด
หลุด คือใช้แล้วหมดไปนะ
ใช้แล้วหมดไป
ใช้คนมาขัดภรรยามาช่วยขัด <laughs> นะครับก็ก็
แต่ขาวเลย
ช่วยช่วยกันนะครับมันจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อย
อ่าขาวเลยทันที
เป็นสีขาว
นะฮะเนี่ยครับมันก็อาจจะไม่ได้ออกทั้งหมดแต่ว่าก็ดีขึ้นนะฮะดีกว่าไม่ซักคือไม่ซักเลยเนี่ยผมไม่แนะนำนะผมเป็นคนที่ต่อต้านการไม่ซักรองเท้ามากผมรู้สึกว่าเราควรที่จะต้องซักรองเท้านะครับทุกคนซักบ่อยแค่ไหนก็ถ้าเป็น Vaporfly หรือ Alphafly ผมว่าประมาณสักร้อยโลอ่ะสักร้อยโลก็ซักได้แล้วล่ะ นะครับ หรือประมาณสักเดือนสองเดือนสามเดือนอะ สองเดือนนะสองเดือนครั้งแล้วกันนะแล้วก็ซักทีหนึ่งนะครับ ยิ่งหน้าฝนแบบนี้มันจะต้องล้างหรือว่ามันจะต้องเปียกอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันไปวิ่งเสร็จแล้วมันเปียกอยู่แล้ว กลับมามันก็ต้องซักหน่อยนึงนะครับ มันต้องซักขัดหน่อยนึงเราก็ติดไว้เลยไอ้ตัวฟองน้ำที่มันเป็นฟองน้ำยางลบ แต่ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าไอ้ตัวฟองน้ำยางลบเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปโดนตัวของตัวหนังสือหรือว่าตัวสวูชอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย เออ มันสึกเหมือนกันนะ ฟองน้ำยางลบเนี่ยมันก็ค่อนข้างแรง มันค่อนข้างแรงนะ มันถึงว่าขัดลงไปแล้วมันอาจจะสีสีหลุดได้ ก็ต้องระมัดระวังไม่ไม่ให้ไปโดนตรงสีนะครับ ระวังด้วยนะฮะ ส่วนตัวสีที่มันเป็นสีรองเท้าหรือว่าตัวที่มันเป็นวัสดุที่ ไม่ใช่แค่สีปริ้นลงไปหรือสกรีนลงไปธรรมดา อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ฟองน้ำตัวยางลบได้ แจ่มเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำล้างน้ำแล้วก็เอาไปตาก ที่ผึ่งไว้ในร่ม เรียบร้อยนะครับสำหรับรองเท้า Vaporfly สอง ก็ถือว่าซักง่ายนะ เพราะว่าวัสดุมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มันเป็นชิ้นที่แบบบางๆแล้วก็เบาๆแต่ว่าสำหรับสีขาวมันก็คือ นี่แหละมันเลอะง่ายนะครับ ต่อไป คู่นี้หนักหน่อย ก็คือตัวของ Pegasus สี่สิบ นะครับ Pegasus สี่สิบ เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งได้มาสีขาวนะครับ เป็นรุ่น สี่สิบ ที่เป็นตัวพรีเมียม อืมนี่ไง swoosh มันก็จะมีหลายชั้นตัวนี้นะครับ เห็นในมี review หลายอันแล้วนะ ผมก็ review ไปหลายครั้งแล้ว แล้วก็ใส่ลงงานอ่างานเป็นงานอีเวนต์อะหลายงานนะครับ จะเจอเพื่อนๆ หรือว่าไปรับ bib อะไรก็จะใส่คู่นี้ตลอด มันก็เลยเลอะมากแล้วตัวนี้ผ้ามันเป็นหน้าผ้าจริงๆครับ อันนี้ก็คือซักแล้วนะ ซักแล้วก็คือสะอาดเลยนะครับ เห็นไหมนี่ซักแล้วเรียบร้อยนะ แต่ยังไม่แห้งนะ อันนี้ยังไม่แห้ง ตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ก่อนอื่นก่อนที่จะซักสองคู่เนี้ย ผมเนี่ยเอาคู่นี้ไปแช่ก่อน แช่ก่อนนะ เออ คราวนี้ก็คือจะมีการแช่แล้ว ถ้าเกิดว่ามันเละมากๆเนี่ย มันอาจจะต้องแช่นะครับ บางทีถ้าเกิดว่าเอา Vaporfly อย่างเงี้ย จริงๆผมก็แช่นะ บางทีถ้ามันแบบเละมากๆนะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้แช่นะครับ ตัวของ Pegasus สี่สิบ วันนี้แช่น้ำนะครับ ซึ่งน้ำตัวนี้ก็เป็นน้ำผงซักฟอกนะครับ เราก็โรยผงซักฟอกลงไป โรยลงไป จริงประมาณสักไม่ถึงช้อนสองช้อนชา หรือไม่ก็ไม่ถึงช้อนโต๊ะ น้อยมากนะครับ ไม่ได้เยอะอะไร เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำพอท่วม แล้วก็คว่ำมันลงไป คว่ำรองเท้าลงไป แช่ไว้ แช่เฉพาะตัว upper นะครับ ของผมแช่เฉพาะตัว upper ตัว upper มันเลอะมากแล้วก็ฝังแน่นลงไป เพราะว่ามันเป็นผ้าลักษณะที่เป็น engineer made จริง แต่ว่ามันเป็นลักษณะคล้ายผ้ามากๆ มันก็เลยเลอะดำไปหมดเลยนะครับ ตามภาพที่เห็นนี่แหละนะ แล้วก็เอาไปวิ่งก็ไปวิ่ง ตามถนนตามอะไร มันก็ช่วงนี้หน้าฝนพื้นดินนี่อำนาจเจริญใช่ไหม มันก็เป็นแบบไม่ได้เป็นลาดยางหรือเป็นปูนตลอดเหมือนอย่างที่กรุงเทพนะครับ มันก็จะเป็นดินบ้าง เป็นดินแดงบ้างนะครับ แล้วก็เป็นถนนปูนบ้าง เป็นถนน คอนกรีตลาดยางบ้างนะครับ แล้วก็จะมีเศษซากอะไรหรือว่าเศษฝุ่นเศษดินอะไรเลอะเข้ามาได้ง่ายมากๆเพราะรองเท้ามันเป็นสีขาว เออมันเป็นสีขาวนะครับ เราก็เลยเอารองเท้าคู่นี้ไปแช่ แช่นานแค่ไหน แช่สักหนึ่งชั่วโมง อย่างวันนี้ของผมแช่หนึ่งชั่วโมงนะครับ แช่มาเสร็จเราเอาฟองน้ำ ฟองน้ำอีกแล้ว ฟองน้ำยางลบอีกแล้ว ตัวนี้ที่เด็ดจริงๆนะครับสำหรับฟองน้ำยางลบสำหรับรองเท้าสีขาวนะ ขัดเลย
ยางลบ
ออกเลยอ่ะ
ก็ออกทันทีเลยนะครับ
เออเพราะว่า
หลังจากแช่มา
มันมันแช่มาแล้วเนี่ย ขาแว่งเลย
ฟองน้ำยางลบเนี่ยก็คือว่าเหมาะกับรองเท้าสีขาวเนาะ
เออ
รองเท้าสีอื่นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ หรือจะลองใช้ก็ได้ แต่ว่าเราส่วนใหญ่เราจะใช้กับรองเท้าขาว
นี่ นี่นะคะ
อ่าเนี่ยตรงตรงนี้ที่เห็นมันเลอะๆไอ้ตรงหนัง
มันเป็นเหมือนหนังกลับนะรุ่นนี้
เออเหมือนหนังกลับตรงที่มันเป็นตรงรอยเชือกอะ ออกไหม
ออก
สะอาดเลยนะครับ อ่าหน้าผ้า upper สิ upper นะครับ
คือคราบมันยังไม่ได้ฝังลึกด้วยไงคะมันเลยออก
เออ ก็อย่าให้มันฝังลึกนะ ก็พยายามซักทุกๆสักร้อยโลหรือมันเลอะ
ตรงที่มันชอบสกปรกคือแถวๆนี้นะ เพราะว่าส้นรองเท้าเราเวลาใส่ใช่ปะ
อืม
คราวนี้ค่ะ อย่างรุ่นแบบ Alphafly หรือ Vaporfly เขาจะไม่ได้ออกแบบมาให้ insole มันถอดได้
อืม
แต่รุ่นเนี้ย
ถอดได
ถอดได้เราก็ถอดออกมา
้ อ่า ดำปึด
อืม
แช่ไปก่อน
อ่ะ ตรงนี้ก็ขาวแล้วนะคะ อย่างง่ายดาย
ตรงเนี้ยแหละที่มันเป็นปัญหา เพราะว่าที่ต้องแช่
อืม
เพราะว่ามันมันเลอะ
อืม
มันเป็นผ้าเนาะ มันก็เลยเลอะ
อืม
ต้องไปแช่ก่อน เมื่อกี้ที่แช่ก็คือว่าคว่ำหน้ามันลงไป
อืม เน้นตรงช่วงของฮิวครับ
upper แล้วเชือกล่ะ ต้องเอาออกไหม
คือถ้าเราถ้าเราว่างเราก็เอาออกค่ะแต่ถ้าเราขี้เกียจเราก็ไม่ต้อง
ออกเลยก็ ออกเลยก็ได้อะ ขัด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 นะครับ ขัดเข้าไปนะครับ ตรงไหนที่มันดำ ตรงไหนที่มันเลอะนะครับ โดยเฉพาะวัสดุตรงขอบตรงนี้นะ ขอบตรงนี้ที่รอยเชือกของ Pegasus สี่สิบเนี่ย มันจะเป็นหนังกลับนะ ทั้งสองด้านเนี่ย มันดำเลยนะตอนแรกอะผมนี่แหละเอายางลบเนี่ย ฟองน้ำยางลบเนี่ยขัดขัดจนออกนะครับ แล้วก็ตรงจุดทีเด็ดเลยก็คือตรงส้นเนี่ยที่มันเลอะตลอดเลย เพราะว่าเราใส่แล้วมันเลอะแล้วมันเป็นผ้าใช่ไหมมันก็คือจะเลอะเป็นคราบเลยนะครับ แล้วก็เอาฟองน้ำยางลบเนี่ยขัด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 ออกจนหมดนะครับ แต่ก็ระมัดระวังนะ ถ้าเกิดตรงไหนมันเป็นสกรีนหรือเป็นอะไรก็อย่าไปใช้ฟองน้ำยางลบขัดนะครับ ตรงไหนที่คิดว่ามันอาจจะแบบ ไปรบกวนกราฟิกของรองเท้า อย่าใช้รองอย่าใช้ตัวฟองน้ำยางลบขัด ให้ขัดเฉพาะตรงที่มันเป็นผ้าหรือเป็นวัสดุที่มันเป็นตัววัสดุ แต่ถ้าเป็นตัวกราฟิกหรือเป็นตัววัสดุตกแต่ง อันนี้ห้ามไปใกล้นะครับ เราก็จะใช้พวกแปรงพวกฟองน้ำอย่างอื่น หรือว่าแบบสกอตไบรท์หรืออะไรอย่างอื่นที่เป็นฟองน้ำล้างจานอะไรอย่างอื่น ขัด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 ได้นะครับ ก็ทำความสะอาดเหมือนกับตัวของ Vaporfly สอง เลยนะ Foam React ก็โดน ฟองน้ำยางลบเข้าไปก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
สะอาด
Zoom X ก็ได้ React ก็ได้นะครับสำหรับโฟมตัวนี้สีขาว
คือคราวนี้มันจะมีเวลาที่เราเหยียบบ่อยๆใช่ปะคะ
อ่า
แล้วโฟมโดยธรรมชาติเลยอะมันก็จะยุ่ย
เออยุบลงไปเสร็จแล้วมันก็จะมี
อืมซึ่ง
รอย
รอยรอยพับ
ดิน
แล้วก็แค่ขัดขัดเน้นย้ำค่ะ
พับ
ย้ำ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 
แล้วแปรงสีฟันนะช่วยปะ
ไม่ค่อยช่วยอ่ะ
แปรงสีฟันนะ
แปรงสีฟันมันจะเหมาะกับแบบอย่างนี้
แบบดินพวกดิน
อ่า ปัดเศษอะไรอย่างเงี้ยเออแบบสมมุติมันมี
ปัดเศษอะไรเงี้ยนะ มันไม่ออกอ่ะ
เศษฝุ่นเศษอะไรอย่างเงี้ย
สู้ไอตัว ยางลบนี้ไม่ได้
เออ
ทีเด็ดจริงๆ
ซึ่งถ้าไม่มีอ่ะก็อันนี้ได้แค่ว่ามันจะใช้เวลาในการถูนานกว่า
อืม
ยังลบ แต่มันก็ออกเหมือนกัน
อันนี้มันจะออกเลยอันนี้ออกเลย
แต่อันเนี้ยมันแบบมันเหมือนกับสมมุติ ถูห้าครั้งแล้วออกเลย แต่อันนี้แบบสิบครั้งอะไรอย่างเงี้ยถึงจะออก
อ่า อ่า ต้องใช้แรงเยอะด้วย
อืม
ความเลอะเนี่ยผมว่ามันมีความเลอะที่มากกว่าตัว Zoom X Zoom X มันยังเหมือนดูแบบเลอะยากนะเออมันดูลื่นๆแล้วก็เหมือนกับมันหลุดหลุดไปเองแต่มันอาจจะมีร่องมีอะไรที่มันยุ่ยยุ่ยเสร็จแล้วก็จะมีดินไป ไปอยู่ตามซอกต่างๆใช่ไหมครับอันนี้ก็คือใช้ฟองน้ำยางลบเนี่ยค่อยๆขัดเข้าไปนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันมันก็จะมีร่องรอยของการย่นของการใส่ อ่าการใส่ของผมในการวิ่งเนี่ยมันคู่นี้มัน ร้อยกิโลเมตรนะเกือบเกือบจะร้อยกิโลเมตรเนี่ยมันจะย่นย่นย่นนะครับแล้วก็จะมี ตัวของสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปติดตามร่องที่มันย่นลงไปเราก็จะใช้ฟองน้ำยางลมเนี่ยค่อยๆ ขัดเข้าไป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  ขัดเข้าไปนะครับ ออกสะอาดเลยแต่ก็ระมัดระวังตรงส้นมันจะมีกราฟิกรูปสวูชใช่ไหม อันนี้ก็อย่าไปใช้นะครับก็พยายามเว้นไว้แล้วก็ใช้อย่างอื่น อ่าประมาณนี้ส่วนพื้นเอาโซ ตัวนี้เหมือนกันกับทุกๆอันก็คือสามารถที่จะใช้แปรงหรือว่าใช้ตัวของ ฟองน้ำก็ได้อ่าแต่ว่าฟองน้ำหรือว่าฟองน้ำยางลบนี่ไม่ควรใช้นะครับตรงนี้ตรงพื้นเพราะว่าไอตัวฟองน้ำยางลบเนี่ยมันโดนไอตัว traction ของพื้นเอาโซมากๆมันก็คือจะหลุดพังไปเลยสำหรับตัวฟองน้ำอ่ะฟองน้ำมันเหมาะสำหรับการทำความสะอาดพื้นที่ค่อนข้างอ่อนแล้วก็เรียบนะครับแต่ถ้าพื้นขรุขระฟองน้ำมันก็จะพังเพราะฉะนั้นเราต้องมาใช้ตัวของฟองน้ำที่มันเป็นล้างจานแล้วก็ด้านสีเขียวเป็นลักษณะของสกอตไบรท์นั่นแหละนะครับแล้วก็ขัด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 ด้วยผงซักฟอกนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปล้างด้วยน้ำ อืมล้างด้วยน้ำนะครับล้างให้สะอาดไปเลยตัวนี้ดีหน่อยตัว Pegasus สี่สิบ สามารถที่จะดึงเอา insole ออกมาได้แล้วก็ทำความสะอาดนะครับการทำความสะอาด insole ก็ตามนั้นแหละนะครับก็คือขัดขัดให้สะอาดแล้วก็ไปตากตากในร่มก็จะไม่เสื่อมสภาพได้เร็วถ้าเกิดตากแดดเนี่ยมันการันตีไม่ได้นะครับแดดมันคือมันอาจจะแบบแรงหรือมันอาจจะทำให้รองเท้านี่เสียหายได้นะครับตัวแดดมันแรงแดดเมืองไทยอ่ะมันแรงอืมจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นตากในร่มก็เพียงพอเพราะรองเท้าเนี่ยมันออกแบบมาให้แห้งเร็วอยู่แล้ว รองเท้าพวกนี้นะครับมันออกแบบมาให้แห้งได้เร็วอยู่แล้ว แล้วก็มันจริงๆมันออกแบบมาให้ทนแดดด้วย แล้วก็ทนฝนด้วยนะครับวิ่งลุยวิ่งแบบแค่ไหนก็ได้นะครับวิ่งหนักแค่ไหนก็ได้ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องการดูแลรักษาแบบนี้แหละ ถ้าอยากจะให้รองเท้าเนี่ยมันอยู่กับเราไปนานๆ เราก็จะต้อง ทำความสะอาดนะครับวันนี้ก็เลยมา ชวนคุยกันแล้วก็ มาทำให้ดูเลยนะครับว่าการซักรองเท้าสามคู่นี้ซึ่งเป็นรองเท้า Daily Trainer แบบสบายๆอย่าง Pegasus สี่สิบ แล้วก็รองเท้าแข่งสองคู่คือ Alphafly รุ่นที่สอง แล้วก็ Vaporfly รุ่นที่สองเนี่ยว่ามันซักยังไงประมาณไหนนะครับทำความสะอาดยังไงประมาณไหนอันนี้ก็ยังไม่แห้งนะเดี๋ยวผมจะไปตากต่อนะครับตากไปเรื่อยๆตากนานแค่ไหนตากประมาณ บางทีก็สองวันสามวันก็มีนะ ตากทิ้งไว้ก็ทิ้งไว้ในร่มมันก็เลยจะนานหน่อย นะครับมันไม่เหมือนตากแดดนะมันยิงอากาศมันเป็นแบบนี้ วิ่งก็ยากฝนก็ตกตกมารองเท้าก็เปียกแล้วก็ต้องไปผึ่ง ให้แห้งมันก็จะใช้เวลาหลายวันนะครับก็มีคู่อื่นก็เอาไปใช้ก่อน ในช่วงนี้นะครับก็เป็นการ ทำความสะอาดรองเท้าเสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสามคู่นะครับเป็นไงบ้างครับเมื่อก็ลองไปทำตามกันดูนะครับแล้วก็มีคำแนะนำหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรหรือว่ามีข้อควรระวังอะไรอีกที่ผมอาจจะพูดข้ามไปหรือว่าอาจจะ อันนี้มันไม่น่าจะใช่นะมีวิธีอื่นที่ดีกว่าอยากจะแนะนำอุปกรณ์อื่นๆอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้ก็เพลินๆนะครับวันนี้ผมจะนะครับขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ